อีหัวกบเลยได้แล้วเหรอ
ไม่ใช่เป็นเราไม่ต้องดีใจ
อ๋อ ให้เหลือเอ้ยได้แล้วเหรอ
เฮ้ย คุณ
เสียงร้อยเต็มมาแล้ว
มาแล้วไอ้เหี้ยดูก็
ไอ้ล่องเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยเพชรกูมี 40,000
เอาไปอะอยากเล่นอ่ะเอาป่ะเอาป่ะล่ะเอาป่ะล่ะเอาป่ะล่ะ
เชี่ยนี่ เพชรกูมีตั้ง 40,000ไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยนี่
เอา ไป เอาไป เอา เอาตรงไหนวะ
ยอดวันดีทุกคนด้วยวันนี้เรามาอยู่กับคอมไอ้หน้าไอ้ไก่แต่มา
โอ้เบื่อมันจังเลยเนาะ
ไอ้แต่แม่งไม่อยู่ไอ้แต่แม่งไม่อยู่ไอ้เหี้ย
รักรหัสแม่งให้หมดเลยอยู่เกลียดที่หน้ามันจังเลย
ไอ้สัส ซื้ อของดีกว่าทุกคน
ซื้อแม่งให้เพชรหมดเลย
เฮ้ยโมโหดีกว่าไอ้สัส
โมโคชุดไหนยังไม่มีสุ่มแม่งให้หมดเลย
เอาดิ
เราใช้สักน้อยๆหน่อยสงสารมันเนาะ
เฮ้ย เอาสัก
น้อยๆหน่อยสงสารมัน
9 เพชรไปจะดวงดีสักแค่ไหนทุกคนโอ้
ร้อยเดียว
เกินไปวะเฮ้ยไม่ใช่เพชรเรา
ให้มันเหลือให้ ชุดไหนยังไม่มีกูเบื่อจังเลยวะเนาะ กระโปกโอ
เอาไอ้สัตว์
้ ไอ้ยังกูอยากอะไรชุดเลย
ดวงไม่มี
โปก
เอาได้แล้วเหรอ
ได้เหรอ มันได้เหรออีหัวกบเลยได้แล้วเหรอ
แก ไม่ใช่เป็นเราไม่ต้องดีใจ
อ๋อ ไม่ใช่รหัสแล้วด้วย
ไม่ใช่รหัสแล้ว
เรากูปล้นรหัสแม่งเลยเนี่ยชุดอะไรวะโคตรเท่เลยเฮ้ยอันต้องเอาสักหน่อยแล้วเราเนาะ
เฮ้ย
เล่นแม่งเลยโอ้โหไอ้ที่เกลือว่ะรหัสคุกเอ้
เฮ้ย
ยได้แล้วเหรอ เชี่ย
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยที่โอ้โหไอ้สัตว์ไม่ได้เรื่องเลย ไอ้สัตว์กดรัวๆกดรัวๆ
ได้แล้วเหรอ
ยังไอ้ สัตว์ไอ้ไก่แต่แม่งไม่อยู่รักเพชรแม่งให้ตายไอ้สัตว์
รักไม่ให้เหลือให้เหลือเอ้ยได้แล้วเหรอ
เฮ้ย ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เหี้ยและ เบื่อเต็มเนาะทุกคนเนาะเนาะรอหน้าแม่งให้ดูเลยเหี้ย
ไอ้สัตว์ ถ้ามันมาเมื่อไหร่นะกูจะซัดให้ร่วงเลย
ซัดแม่งให้ล่วงเลย
ไอ้สัตว์ จำไว้ไก่แต้มนั่งมาดูคลิปนะไอ้สัตว์ เจอแน่ไอ้เหี้ย
ห้ามมาดูคลิปมึงเจอแน่เหี้ย
เอ้า
ไอ้สุ่มแม่งให้10ใบสุ่มแม่งหมดเลยเบ๊ะไอ้ใบเนี่ย
มียังวะ
ยังวะ สุ่มให้มันสักหน่อยไหมโนสงสารมัน เนาะ
ไม่ใช่
อะได้แล้วเหรอ
วัด
What the fuck
โอ้เกลือ
ได้แล้วเหรอ อะ
ได้ง่ายจังวะ
คุณดูได้ง่ายจังอะ อ้าวได้แล้วเหรอได้แล้ว
อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดดูด้วยนะโอ้โหรักเพชรไอ้แบบทั้งทีแม่งต้องเอาให้หมดไอ้สัตว์
กด subscribe เนี่ยมาเอาให้หมดไอ้เหี้ยเนี่ย
กดไลค์ subscribe ด้วยนะโอ้โหไอ้แต่ไม่อยู่เรามารักสักที
เราสุ่มเกือบได้ปืนให้มันเลยนะน้องๆ แต่กลัวเพชรมันหมดสงสารมันสุ่มให้เหลือ 3,500 พอเนาะ
35,000เหรอ โอ้โห
35,000สุ่มให้3
ดีก็เอาไปนะนอนๆเงียบไว้สัตว์ เขาทำได้ควาย
โอ้โหชุดแม่งโอ้ขี้เหร่ว่ะชุดทุกควยอะวะ
มันจะ โอ้ โอ้
ทุกเคยยังไม่ได้เลย
เออ
เรื่องนี้เหรอเรื่องนี้มีชุดอะไรอีกวะ
โอ้
กระโปรงวะ
เยอะเกิน
โอ้โหเยอะเกินแต่มัน
โอ้
กระโปรงวะพวกเราอะเนาะหนูเนาะ
เออไอสัตว์
ชุดขี้หมาคาบกุ้งคาปุกิเฮียช่างแม่งเถอะ
เออไอสัตว์
สองผมโอ้โหสองผมขี้หีที่แตดใส่ทำไมวะ
เออใส่ทำไมวะไม่ได้เลือกเลยแต่งตัว
หน้ากากกูควยผมเฮียเนี่ยตัวละครเฮียเยอะจังวะ น้อยกว่าพวกเรากว่าไอเนี่ยไอพวกเนี้ยโอ้โหไอเฮียกระโปรงไอเฮียเนี่ย
โอ้ เออ เออกระโปรงจังวะเกิน
คอยดูเพชรมันแบบโคตรน้อยอ่ะตังมันก็น้อยนะทุกคนได้เติมค่าน้ำมันดีกว่าไอแต่มาโอ้โห
เออไอสัตว์ 53
ของไม่ให้รับไม่รับที่ผ่าทิ้งก็ทำไมก็ไม่รู้นะเนอะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
เอา
ไอ้สัตว์เยอะเกินไอ้สัตว์ตั้ง30,000
ให้หมดนี่เลย ได้รับบอกวะ เพียวจัด
สัตว์ เฮ้ยซื้อปืนนี้ดีกว่าทุกคน20กล่องก่อนเผื่อมันเกลือ
ยิ่งกล่องกันเลยเอาเกลือเกิน โอ้โหโอ้โห
โอ้ไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
ว่าแล้วโอ้ไม่ได้เรื่องเลยหนีบมือเฮ้ย
เฮ้ยได้ปืนหนึ่งได้ปืนหนึ่งโอ้โหตึงเกินว่ะตึงเกินว่ะใครวะ
หนีบมือกู เกลืออีกแล้ว เกลืออีกแล้ว
โอ้เฮ้ยทุกคนนี่อยู่นี่ไอ้สัตว์อัพแม่งให้หมดเลย
อัพไม่หมดเลยเนี่ย แค่นี้ปะ พอ
มันจะพอไหมอะทุกคน
ไม่พอ
โอ้เกินไปอ่ะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะโอ้อย่าลืมต้องบอกว่า
ไปแล้วท่านผู้ชม
sub อย่าง ยังอัพไม่เสร็จเลยสัตว์
โอ้มือขี้เกลือว่ะ ให้ไม่ได้นะเรานะ
โอ้ โอ้ อัพไปเลยดิคร
อัพไปัเลยสิครับอัพไปเลยครับท่านผู้ชม
บ เอออัพไปเลย โอ้
เอา
อะไรวะ
เราอัพให้มันหมดไปไม่พอเราไปสุ่มเพิ่มนี่นะพี่น้องชาวประชาชนทุกท่าน
อ้าว ไม่พอ เออไอ้สัตว์ โอ้
เพชร
เออ เอาให้เหลือ32,000อ่ะ กดส่วนลดที่มันใช้เยอะๆอะกดไป3,000 2,000เลยเอาเราก็พูด
61เพชรเด้อ
เฮ้ยไป
โอ้ยว่าไปแล้วมาแล้วตอนนี้มารัวๆแล้วครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน
โอ้ ติ โอ้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับต้องพูดบ่อยๆกลัวคนดูไม่กดติดตามอ่ะ
เนาะ
เฮ้ย โอ้ไอ้สัตว์
อัพแม่งให้หมดเลย
เออ
น้องคนดูเนาะ
ก็อัพไปเลยสิครับร้อนๆโอ้ เพชรไม่พออีก
อีแยะ
เฮ้ยไม่ใช่เพชรไม่พอดิโอเค
มันไม่ใช่เพชรเราแต่กูห่วงทำไมวะหนูเนาะ
เออ กลัวทำไมวะ
เราก็ใช้ตังค์มันเติมไปสิ
เออ
โอ้ทำไม โอ้ ออกรัวๆแล้วว่ะ
เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินโอ้จะพอไหมเนี่ย เกินไป
ตอนนี้ไม่พอทุกคนเราจะจบคลิปแล้วตอนนี้ไม่พอ
เอ อ น่าจะไม่พอมั้ง
พอเฉยเลยอะคุณดู
โอ้โห
เราอัพมันให้หมดโอ้ไม่พออีก
เอ้า เพชรมันจะหมดอยู่แล้วทุกคนโอ้เก็บให้มันดูเฉยๆเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับน้องๆอย่าลืมกดติดตามด้วยนะทุกคน
ให้มันเจอมันอึ้งไปเลยครับน้องๆคุย ทุกคนเสียงร้อยเต็มมาแล้ว
มาแล้วไอ้เหี้ยดูกล้อง
ทุกคนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ามาดูรหัสมึงนี่รหัสมึงอ่ะมาดูมาดูมาดู
เหี้ยอะไร มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปหมดแล้ว
มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
มาดูรหัสมึงนี่มาดูรหัสมึงนี่ เวลปืนให้หมดแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ย เพชรกู
ว้ายหลงอ่ะ
เพชรกูไอ้เหี้ย
ว้าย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 
ไอ้สัตว์ มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
หลงหน้าหลงหน้า
วาย
ไอ้เหี้ยเพชรกูมี 40,000
อ้าวชอบแกล้งกู
ไอ้เหี้ยดิ
ชอบแกล้งกูอ่ะ
ทะลึ่งไอ้สัตว์มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ทุกคน
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกู
เล่นนะ
ไอ้ล่อมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยเพชรกูมี 40,000
เอาไปอ่ะอยากเล่นอ่ะเอาป่ะ
เชี่ยนี่
เอาป่ะล่ะเอาป่ะล่ะเอาป่ะเอาป่ะล่ะ
เหี้ย เพชรกูมีตั้ง 40,000ไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยนี่
เอา เอา เอาไหม เอา เอาทำไมวะทำไมกูจะตกมามึงแกล้งกูวะ
อุ้ยกูตลกกับพวกมึงไอ้เหี้ยเอาใหญ่แล้ว
ตลกจ้า
เอาใหญ่เลยไอ้สัตว์
อย่าจ้าอย่าจ้า
มึงถ่ายเหี้ยทั้งหนาเนี่ยไปเลยเหี้ย